จะ โตเร็วกว่า เกณฑ์เฉลี่ยของโลกจนกระทั่งก้าวขึ้นไปเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับนำของโลกแบบ
ค่ะ
อืม
เดียวกับพวกอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอเมริกาเนี่ยไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้ ไทยตอนนี้ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี แต่อเมริกายุโรปเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าเหรียญ
ครับ
มากกว่าเราประมาณราวๆสัก8เท่า9เท่า
ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น ถ้าหากเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราเพิ่มค่าแรงคน พร้อมๆกับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตระบบการทำงานทั้งหมดเลยนะทุกคนฮึดพร้อมกันทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราหลุดพ้นจากกับดักตรงนี้ไปได้ประเทศไทยจะทะยานต่อไป
อื
อืม
ม
อาตมามั่นใจว่าถ้าทำดีๆนะภายใน20ปีเนี่ย ประเทศไทยสามารถก้าวเข้าไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับประเทศแบบอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอเมริกาได้
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับอาจารย์
ภายใน 20ปีซึ่งไม่นานเลยนะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าทำดีๆภายใน10ปีนี่แหละประเทศไทยสามารถก้าวเข้าไปสู่ภาวะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นสมาชิก OECD 10
ครับ
อืม
ปีนะ
10
ค่ะ
เร็วมาก10ปีมาเดี๋ยวเดียว
ปี ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก้าวเป็นสมาชิก OECD คือกลุ่มประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว
อืม
อืม
อาจจะราวๆแถวเกาหลีแถวนี้นะแล้วพอ20ปีปั๊บอยู่ในเกณฑ์อเมริกาอังกฤษเยอรมันเลยเนี่ย
อืม
เท่ากับญี่ปุ่นเลยเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยครับอาจารย์
อยู่ที่คนไทยว่าพร้อมหรือเปล่า
อื
อืม
ถ้าพร้อมแล้วใจเดียวกันนะร่วมแรงร่วมใจพัฒนาทุกอย่าง
ม
โดยพื้นฐานของประเทศ โดยพื้นฐานศักยภาพของคนไทยต้องบอกว่าทำได้
อืม
อืม
อยู่ที่ว่าเอาจริงหรือเปล่า
แล้วภาคการเกษตรภาค ฐานรากหรือว่ารากหญ้าล่ะครับอาจารย์ จะกระเตื้องขึ้นมาเหมือนภาคธุรกิจไหม
จะดีไปพร้อมๆกัน
อื
อ๋อ
ถ้าจัดระบบดีนะจะดี
ม
ครับ
พร้อมๆกันไม่ใช่ว่าคนทำงานอุตสาหกรรมอยู่ในเมืองก็รวยเอารวยเอาเกษตรก็แย่ตลอดเพราะต่อไปเนี่ยพืชพันธุ์อาหารราคาจะแพง
อืม
อืม
อ๋อ
ถ้าบริหารจัดการดีๆปั๊บเนี่ยทุก section จะสามารถรวยกันหมดเลย
อื
อยู่ได้อย่าง
อืม
ม
อยู่ดีมีสุขกันหมดทั้งประเทศ
ครับ
แล้วในส่วนของประเทศไทยค่ะที่เป็นเมืองพุทธเราจะมีวิธีการนำหลักธรรมอะไรคะมาประยุกต์ใช้เพื่อทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจและก็จิตใจไปควบคู่กันได้บ้างคะพระอาจารย์
ครับ
อันนี้เอาของใกล้ตัวหน่อยก็แล้วกันนะที่พวกเราแต่ละคนเรื่องของประเทศเอาแบ่งๆเป็นหน้าที่รัฐบาลเข้าไปบ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราเอาของเราแต่ละคนเนี่ย ขอให้ใช้หลักพระพุทธเจ้า
ค่ะ
คือหัวใจเศรษฐี
อืม
4 ข้อ
อืม
อุอากะสะ อุย่อมาจากอุทฐานสัมปทาฟังศัพท์บาลีจะยาก ฟังคำแปลไทยเลยก็แล้วกัน อุนี่คือขยันหา
ครับ
ค่ะ
คือตั้งใจทำงานหาเงิน แล้วจะรวย นี่หัวใจเศรษฐีข้อแรกอันนี้เข้าใจง่ายนะ แต่ว่าคนจะคิดแค่ข้อนี้ข้อเดียวแต่พระพุทธเจ้าบอกมีอีก3ข้อ
ค่ะ
ข้อ2คือ รู้จักเก็บ
อืม
คือขยันหาแล้วเนี่ยต้องเก็บเป็นด้วย
อืม
รักษาทรัพย์ได้ บางคนรักษาไม่เป็นนะ
ค่ะ
ปุ๊บหลุดไปนั่นหลุดไปนี่หมด เงินเดือนเดือนหนึ่ง 50,000 70,000 ใช้เรียบไม่เหลือเนี่ยรักษาไม่เป็นรั่วไหลตลอด แต่ละวันใช้เงินเท่าไหร่บอกไม่เคยทำบัญชี อยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปเรื่อยหมดกระเป๋าเมื่อไหร่ก็รู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่า
ค่ะ
คนที่ไม่รวยนี่จำนวนไม่น้อยเลยจะเป็นเศรษฐีเดือนละวันคือวันเงินเดือนออกเดือนออกปั๊บไปกินไปเที่ยวไปเลี้ยงโอ้โหรถลาติดกันเนี่ยไปเที่ยวดึกๆดื่นๆแล้วพอ29วันก็จน
จน
อืม
เงินเดือนออกมาวันเดียวใช้ไปครึ่งละ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีการวางแผนการเงินเนี่ยอันนี้เนี่ยใช้ไม่เป็นรักษาเงินไม่เป็น
อืม
อันที่3คือ ต้องมีเครือข่ายคนดี
อืม
โอ้เรื่องนี้คนไม่ค่อยคิดถึงนะพุทธเจ้าบอกคนจะเป็นเศรษฐีได้ต้องมีกัลยาณมิตรตาคือมีเพื่อนดีมีมิตรที่ดี
เครือข่ายคนดี
ถ้าใช้ศัพท์ปัจจุบันคือต้องมี
ค่ะ
connection
อือหือ
จะทำธุรกิจอะไรปั๊บเนี่ยให้ความสำคัญกับ connection
ค่ะ
ว่าคู่ค้า connection เนี่ยทุกอย่างนะ
ครับ
เราทำธุรกิจอะไรปั๊บซัพพลายเออร์ของเราเองสำคัญคนไหนเป็นคนที่ดีรักษาเวลารักษาคุณภาพรักษาไว้ให้ดีลูกค้าของเราเองรักษาดูแลไว้ให้ดี
อืม
เพื่อในวงการธุรกิจทุกอย่างเนี่ยเครือข่าย คนที่เข้าท่าเนี่ยรักษาไว้เถิดนั่นแหละคือทรัพยากรของเรา
อืม
ในยุคปัจจุบันไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตัวเองโดดๆยิ่งในยุคที่เป็นโลกาภิวัตน์เนี่ยจำเป็นต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันการผลิตร่วมกันอย่างที่ยกตัวอย่าง
ครับ
Apple คิด ดีไซน์ออกแบบแต่พอถึงคราวผลิตจริงจ้างบริษัทหงไห่ของจีนผลิต
อื
ถ้า Apple มานั่งผลิตเองนะผลิตของขายไม่ทันต้องแบ่งหัวมานั่งคิดเวลาเรื่องผลิตเสียเวลา
ม ค่ะ
จ้างเลย
อืม
บริษัทที่รับจ้างก็ดีใจมีออเดอร์มาตัวเองก็โอ้โหขมีขมันแข่งกันทำงาน
ผลิต
เหมือนกับเป็นมือเป็นเท้าคนคิดก็เป็นหัว
ครับ
แบ่งหน้าที่กันเนี่ยแล้วก็ส่งคนขายต่อนี้เป็นต้นยังไงยังไงต้องเป็นเครือข่าย เครือข่ายนี่แหละคือทรัพยากรที่สำคัญ
อืม
เศรษฐีที่ดีต้องรู้จักให้ความสำคัญกับ connection
อืม
อืม
เครือข่ายคนดี และข้อที่4คือ ใช้พอสมตัวอย่าใช้จ่ายเกินตัว ถ้าได้4ข้อนี้แล้วก็ เราไปรอด
อืม
จริงๆที่ในหลวงท่านบอกเศรษฐกิจพอเพียงก็คือข้อนี้นะ
ครับ
คือใช้ให้พอสมตัว จะใช้ของดีมีแบรนด์อะไรต่างๆก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าอย่าให้เกินตัว
อืม
รายได้10,000ต้องใช้แค่ไหนก็ใช้พอดีถ้ารายได้เดือนละแสนเอาก็อีกแบบจะเพิ่มมาบ้างก็โอเค
อืม
แต่ขออย่าให้เกินตัวเท่านั้นเองเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้น
อื ม
ครับ
อย่างนี้แล้วก็รวย หัวใจเศรษฐีนะหาเป็นขยันทำงานแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็รู้จักเก็บรักษาทรัพย์แล้วก็สร้างเครือข่ายคนดีมี connection ข้อที่4คือใช้จ่ายพอสมตัวได้4ข้อรวยแน่นอน
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
คุณผู้ชมคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มีทั้งในส่วนของเศรษฐกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็เศรษฐกิจส่วนรวมในระดับประเทศชาติด้วยส่วนตัวของเราเองนะคะก็อุอากาสะค่ะหัวใจเศรษฐีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราหมั่นเดินตามทางนี้นะคะเราก็จะเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนแล้วก็ทำให้ภาพรวมของประเทศชาติเนี่ยดีตามไปด้วย
อืม ครับ อืม ครับแต่ผมชอบข้อแนะนำของพระอาจารย์อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการไม่เป็นหนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะไปกู้ขึ้นมาจริงๆต้องคำนึงด้วยนะครับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเอาเงินที่เราไปเป็นหนี้เขาเนี่ยนะครับมาเพื่อการลงทุน แต่ก็อย่าไปลงทุนจนเกินตัวเผื่อใจไว้ด้วยนะครับว่าปัจจัยแวดล้อมมันอาจจะทำให้ธุรกิจของเรานั้นไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ต้องเผื่อใจแล้วก็ตั้งรับให้ดีนะตั้งสติให้พร้อมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการข้อคิดรอบตัวก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะติดตามชมรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปรับชมได้ที่
ครับ
www.dmc.tv ถ้าอยากจะเขียนมติชมรายการก็เขียนมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอในขณะนี้ค่ะและสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมนะคะที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาด้วยดีโดยตลอดค่ะ
ครับ ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พระอาจารย์และเราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร ในยุคนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยต้องตื่นตัวแล้วรู้เท่าทันพระพุทธเจ้าบอกว่า สุขเกิดจากการไม่มีหนี้ถ้าจำเป็นจะต้องมีหนี้จริงๆนะขอให้เป็นหนี้เพื่อการลงทุนแล้วสัดส่วนอย่ามากเกินไปหลีกเลี่ยงเด็ดขาดการไปรูดบัตรเครดิตเอาเงินมาใช้ซื้อข้าวซื้อของจับจ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเรามีปัญหาแน่นอนเศรษฐกิจโลกไม่ทันทรุดเราจะทรุดก่อน